ใช่ว่าคุณมีตังค์แล้วไปซื้อได้นะ คุณต้องรอ
อ่า
แต่ถ้าคุณรอไม่ได้ เขาก็ไม่ขายคุณ
ผมเคยถามบางศูนย์เขาไม่
อ่า
บางทีเซลล์เขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปว่า
ขาย เขาไม่มี
เหรอฮะอ๋อ
อ่ะมันมีรถพวกนี้ขายด้วยเหรอ
คือเขาไม่ได้ทำมาเพื่อจำหน่ายอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมึงไปหยุดทั้งสายพานการผลิตอ่ะ
แล้วเพื่อเอาไอ้นี่แทรก
เพื่อเอาไอ้นี่แทรกเข้าไปอ่ะ
อ่า
หัวใจของรถแข่ง คือความเร็ว ทุกครั้งที่ออกตัวต้องรู้สึกถึงพลัง เฟล็กสุดยอดเทอร์โบเจ้าพลังแห่งยุค ผลิตโดยวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูง รับประกันความแรงที่รู้สึกได้จริง จากสนามแข่งสู่รถคุณ Flex Turbo พลังที่สัมผัสได้
ดูยุคเก่าแล้วมาดูยุคใหม่กันบ้างนะครับ
ฮะรถใหม่สี่ขอ
ใช่
มีเหรอ
มีเนี่ยนี่ไงอยากเจอเจ้าของไหม
เออว่ะ
เจ้าของเจ้าของเพจเร็วยันเงาอ่ะเฮียมาหมดแล้วครับ บี เอ็ม ขับรถ เก้าสิบ
อืม
เหลือแค่นี้ละ
มึงนินทาเยอะไปแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โห นี่ขนาดอยู่ต่อหน้ามึงยังนินทาขนาดนี้เลย
ครับ โอเคสวัสดีครับโก้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พีสวัสดีท่านผู้ชมฮะ
อ่า ครับผม
ครับ
ไหนถามหน่อย
อ่าว่า
อยู่ๆทำไมถึงจะมาเล่นสี่ขอรีโวนี่
ประเด็นเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวคันต่อไปที่เราไปถ่าย
อ่า
คือคันสีเทา
ครับ
คือคันแรก
อ่าฮะ
ซื้อตั้งแต่รีโวขายในไทยใหม่ๆเลย ตั้งแต่รีโวเปิดตัว
อ่าฮะ
อ่า แล้วมันก็ไปได้รถคันนี้มา ประมาณหลังจากรถใหม่ออกปีหนึ่ง
อืม
มันเพิ่งได้รถมา
อ่า
ปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่ง
คือรีโวโฆษณาในทีวี
ครับ
มาหนึ่งปี
คือมีขายในไทยปกติ
อ่าโฆษณาเสร็จปุ๊บมันไปซื้อเลย
อ่า ทำไมต้องรอปีหนึ่ง
แล้วก็ปีหนึ่งอ่าเดี๋ยวค่อยไปถามเขาอ่าเดี๋ยวค่อยไปถามเขา
โอเค
แล้วมันก็มาเป็นคันแรกของคณะเลย
ครับ
แล้วก็ใฝ่ฝันอยากได้ เมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าโอ้
โพสเลยว่าอยากได้
ครับ
ก็ไม่มีโอกาส
ทำไมต้องสี่ขออยากรู้
ทำไมเหรอ
ห้าขอมันบรรทุกได้เยอะกว่านะ
จริงๆเนี่ยที่พี่ที่ทุกคนคิดมันถูกหมด
ครับ
double cab สี่ประตู
ใช่
นั่งสบายกว่า
อ่า
กับขนของก็ได้
ใช่
มีที่วางของในรถ
อ่ะมันจะ
หัวเดียวก็บรรทุกของได้เยอะ
ใช่ ใช่
ยาวกว่า แต่ผมเนี่ยเล่นรถแบบเขาเรียกว่ามีทั้งเศรษฐศาสตร์ด้วย
ยังไงวะ
แล้วก็มีทั้ง
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ยานยนต์เข้ามาด้วย
อ่า
คือหนึ่งคิดในเรื่องแรกเลย
ครับ
เวลาขายต่อราคาไม่ตกเยอะ
อ่าเพราะว่ามันเป็นรถค่อนข้าง
ประหลาด
limited
อ่า มันเป็นรถประหลาดก่อนเพราะแรกเป็นรถประหลาดก่อน
อ่า ครับ
ถ้าสังเกต ถ้าที่คุณไปสัมภาษณ์มาเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เป็นแก๊งรุ่นเก่า
อ่า ครับ
ป้ายแดงมันก็ราคาประมาณนี้แหละ สามแสนเนาะใช่ไหมสามสี่แสนไมตี้
ประมาณนั้นประมาณนั้นยุคนั้นนะ
อ่า วันนี้แม่งเท่ากับป้ายแดงเลยนะ
อ้าว
ไอ้พวกที่แต่งๆไปน่ะ
ใช่
ถูกป่ะ ไม่นับของแต่งเลยนะเดิมๆหรือสวยนี่มันก็สามแสนแล้วนะขายกันนะ
สามโอ้เกินหน้า
ถูกป่ะสามสี่แสนนะเห็นไหมมันนั่นคือเศรษฐศาสตร์ละ
เออ อ่าวิทยาศาสตร์ล่ะ
วิทยาศาสตร์คือ ไม่มี
ฮะไม่มี
ไม่มี
ก็คืออยากได้
อยากได้
วิทยาศาสตร์คือ
วิทยาศาสตร์คือสั่งส่ง
คอนเซปต์คือไม่มีคอนเซปต์
ส่งให้
อ่า
แกนสมองมันทำการรับรู้ว่ากูอยากได้ของที่มันประหลาด
แล้วก็
มันเหมือนคนเล่นปลา
อ่า
เลี้ยงปลา เลี้ยง เลี้ยง ปลามังกร
อ่า
ปลายาวๆสวยๆธรรมดาทุกคนเศรษฐีก็มีหมด
อ่าอยู่ในตู้อ่ะก็เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่งั้นอ่ะ
แต่ถ้าปลามังกร short box เนี่ย
สั้นกว่าเดิม
ปลามังกรสั้นน่ะ
ปลากรสั้นเออว่ะ
แทนที่มันจะเป็นปลาพิการอ่ะ
อ่า
ปลาแปลก
มันกลายเป็นปลาปลาแปลกถือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เขาเรียกว่าปลาแบบ
ปลา limited
อ่าปลาแพงถ้ามันพิการมันแพงได้ไงวะความที่อยากได้มาห้าปี
อ่า ครับครับโอเค
ก็ไปเจอรถคันนี้มาได้ไม่ถึงยังยังไม่ผ่อนงวดแรกเลยอ่ะ
ครับ
ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันแต่งไม่เป็น
ก็คือซื้อมาก่อนอย่างอื่นว่ากัน
ซื้อมาก่อน ในชีวิตเคยมีกระบะ Ford Ranger
ครับ
ซึ่ง Ford Ranger เองก็มี short wheelbase นะ
ครับ
ที่เป็นกระบะเหล็ก
อ่าอ่าอ่าช่วงล่างคอยสปริง
แต่มันแพงมากอะ
เป็นล้านน่ะ
มันแพงมากมันแพงมากสองคือกระบะพวกนี้มันเป็นมันมันมันแทบไม่ต้องแต่งเลยต้องขี่อย่างนั้นมันเท่ละ
ใช่
ใช่ป่ะแต่มันก็ไม่ใช่สไตล์เรา
ครับ
แล้วก็ฝังใจกับเพื่อนๆสมัยก่อนนี่ใครขับกระบะช่วงสั้นมันเท่ไง
อ่ามันหายากเหมือนกัน
ไมตี้สั้นบิ๊กเอ็มสั้น
ครับ
ถูกไหมแล้วก็หายากสุดนี่คืออีซูซุ
ใช่ อีซูซูสั้น
ที่เป็นช่วงสั้นอันนี้หายากหมด
อ่า ครับ
ถูกไหมซึ่ง เฮ้ยนำเข้ามาเปล่า
อ่า
ตัดเชสซีเปล่า
ใช่
ก็ไม่ได้ทำรถพวกนี้เท่าที่ผมทราบความรู้อันต้อยต่ำของผมผมว่าพี่พีน่าจะรู้ มันเป็นกฎหมายมันเป็นกฎหมายของของประเทศไทยอ่ะ
ครับ
รถพวกนี้มันใช้พื้นฐานเชสซีเดียวกับ Fortuner
อืม
มันคือ Fortuner แหละ
ครับ
Fortuner ถ้าเอา wheelbase มาเทียบกันเท่ากันเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเหมือนกฎหมายว่าต้องมีรถแบบนี้ออกมาก่อนถึงจะเอารถแบบนี้ไปพัฒนาดัดแปลงเป็น
พี พี วี
พี พี วีได้
ก็คือเป็นไอ้นั่นก็คือเป็นรถกระบะดัดแปลง
อ๋อ
อ่า
โดยที่มีพื้นฐานจากรถพวกนี้
ถูก
โอเคครับอันนี้เคลียร์นะครับ
อ่ะเข้าใจยัง
ก็เหมือนเหมือนเมื่อกี้ป่ะครับ
เข้าใจละ
ที เอฟ อาร์ มังกรทองที่เป็น
คาเมโอ
คาเมโอ
สิบหกคัน
ทำนองเดียวกัน
โอเค
ใช่ใช่มันจะมีจำนวนอยู่เหมือนรถแข่งอ่ะใครเล่น circuit จะรู้
homologate
รถ แข่ง Super จี ที จะต้องมีผลิตกี่คัน
อ่าห้าสิบคันอะไรก็ว่าไปอ่า
ขึ้นไปซึ่งบางทีมันผลิตมาห้าสิบคันมันไม่ได้ขายใครด้วยนะแม่งก็เก็บไว้ใน museum อ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็
ฟอร์มให้นอมินีมาซื้อ
ใช่
แล้วก็จอดอยู่ใน museum ทั่วโลก
ครับ
จบก็กูขายแล้วไง
อ่า โอเค
กูถึงทำลงแข่งได้ไง
อ่าใช่โอเค
ถูกว่าก็จบ
อ่า
ถูกว่าแค่นั้นเอง
ใช่
ไม่มีหาอะไรยากนี่ซึ่งก็มาเหลือพวกนี้มันก็ทำขึ้นมา
มีเยอะไหม
ไม่ทราบ บอกตรงว่าไม่ทราบบอกตรงว่าไม่ทราบ
เอาเท่าที่ว่าโก้เห็น บนท้องถนนเนี่ย
บนท้องถนนไม่เคยเจอเจอน้อยมากจะเห็นอยู่ในโซเชียล
ผมก็ไม่เคยเจอนะ
จะเห็นอยู่ในโซเชียล
อ๋อ
ไม่ต้องเลยผมยังไม่เคยเห็นเลยจริง
ก็คือจะอยู่ในมือคนเล่น
แต่บางทีเราเห็นเราอาจจะไม่รู้ไงเ
ครับ
ใช่
พราะเราไม่ได้ใส่ใจ
ก็รีโววิ่งผ่านมาก็ปล่อยมัน
ก็รีโวไง
ก็รีโว
ใช่ไหมไอ้หัวเดี่ยวปะวะบางทีเราไม่ได้ใส่ใจแต่พอตอนนี้ผมว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่พอดู
อ่า
รายการนี้ไปปุ๊บท่านจะสังเกตบนท้องถนนมากขึ้นแล้วท่านจะนับขอละ
เห็น เห็นรีโวนั่งนับขอเออ
อ่า พูดถึงขอมาดูนี่
ครับ
ถ้าเป็นรีโว ปกติบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นกระบะเรียบถูกป่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขาเรียกว่าสี่ขอผมเจอคำถามมากในเพจเร็วยันเงา
ครับ
ผมว่าคำถามที่พี่พีตั้งในโซเชียลก็มีอะไรคือสี่ขอวะคนมันไม่รู้นะสี่ขอคือตะขอเกี่ยวของไง
ถูกต้อง ไม่ใช่ทะเบียนสี่ขอนะ
ไม่ใช่ทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนว่าสี่กอไก่ขอไข่ไม่ใช่
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือหนึ่งสองสามสี่ถ้าเป็นรถขนของตามตลาดไทยหัวเดี่ยวมันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเป็นห้าซึ่งมันไม่ใช่ว่าเชื่อมตรงนี้เพิ่มนะ
สองสามสี่ อ่า ห้า
รถมันจะยาว
มันจะเถิบกระบะถอยมา
มัน ช่วงนี้จะเท่าเดิม
อ่า
จากบังโคลนถึงไฟท้ายเท่าเดิม แต่มันจะถอยตรงนี้
แต่ช่วงหลังแคบ
นี่
ถอยหลังแคบ
ตรงนี้มันจะยืดยาวออกมา เพื่อให้ตูดมันลดออกไปนั่นคือรถช่วงยาว
อ่าก็คือเป็นรถช่วงยาว แต่ว่าไม่ใช่แบบรถช่วงยาวตัดตูดงี้เป็นช่วงสั้นไม่ใช่
มันก็จะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะนับตรงนี้ นี่คือ นี่คือขอซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีหลากหลายสเปค
จัดไป
ซึ่งคันนี้ที่มันแตกต่าง
อืม
อ่ะผมไปดูภายในก่อนจะเดินไปข้างหน้า เปิดข้างหน้าอย่าตกใจนะ
แม่ยานางอยู่
เมียนั่งดีๆลูก นั่งนิ่งๆ
มึงเส้นแม่ยานางก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวไปดูคันอื่น
ครับ
พวงมาลัยเขาจะไม่มี multifunction
อ่าฮะ
จะมีคันเทามึงมี ซึ่งรถหัวเดี่ยว บ้านเราที่เป็นขนของ
ปกติก็ไม่มี
มันจะเป็นพวงมาลัย มันไม่มี multifunction คือตรงนี้
อ่ามัน
สองคือกระจกมองข้างไม่ใช่ไฟฟ้า
ครับ
จะเป็นมือหมุน
อ่า
จะไม่มี tweeter
อ่า
ถูกไหมนี่คือสิ่งที่ประหลาด แล้วจะไม่มีที่เท้าแขนกลางด้วย จะเป็นโล่งๆ คันนี้มี ซึ่งมันแปลกไหม
อืม แปลก
ไอ้เหี้ยสี่ขอหัวเดี่ยวทำไมมึงมีกระจกไฟฟ้าได้ไงวะ
เหมือนของเต็มอ่ะ
ใช่ แต่คันนี้จริงๆมันไม่มีหรอก multifunction
ครับ
เราไปใส่เพิ่ม
อ่า
โดยเอาของพวกตัวท็อปมาใส่ ซึ่งข้อดีของมันคือ Toyota ทำสายไฟรองรับมาอยู่แล้ว เป็น plug and play เลย
โอเค
คือถอดปั๊บเสียบปลั๊กเสียบประกอบกับคันตอนจบเลย
ไอ้บงแอร์แบ็กใช้ได้ปกติ
ปกติหมดทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ไม่ไม่ชงไม่โชว์
คือเอาง่ายๆผมสามารถเปลี่ยนข้างในเป็น Fortuner ตัวใหม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อสายไฟมาเหมือนกันมีรอหมด
มีโฮไว้หมดแล้ว แต่พี่อาจจะ pin ไม่เท่ากันอาจจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์กับ
เยี่ยมเลย
pin เพื่อให้ pin มันหลอกอ่าใช่ไหมป่ะ
อ่าอ่า
pin มาแปด pin แต่ของ Fortuner มาสิบสองสมมุติสมมุตินะ ไม่ตรงก็อาจจะต้องมีอะแดปเตอร์ตรงกลางเพื่อไปหลอกสัญญาณมัน
อ่าฮะ
อ่าแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันหมดอะไรประโดยประมาณนี้นี่ก็เป็นภายในอย่างนี้นะครับ
โอเค ครับ
ก็เป็นเบาะผ้าทรงแบบนี้มีเท้าแขนกลาง มีทุกอย่างก็โอเคหมดนะ
แล้วพวกเบาะผ้าอะไรพวกนี้คือมาจากโรงงานอย่างนี้หรือว่าโอเค
โรงงานหมดทุกอย่างมาจากโรงงานหมดเลยคราวนี้ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างมีนิดหน่อยเอง
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ tweeter เจ บี แอล ซึ่งผมว่าทุกคนเล่น Revo ก็รู้อยู่แล้ว มันก็มาจาก Fortuner
อ่าฮะ
แล้วก็ไทยก็ไปซื้อแยกกันได้
อ๋อ
มันมันใส่กันได้เลยอ่ะ
accessory พวกนี้แพงไหม
อ่า ไม่แพง multifunction สามพันกว่าบาท ถูกกว่าแต่งรถซิ่งเยอะมาก กูถึงบรรเจิดไงพี่พี
เนอะ
อยากรู้มาก
ใช่
อืม
พี่โก้ขับรถซิ่งมาทั้งชีวิต พอมาใช้รถพวกเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง ชีวิต
เด้ง
อ่า
ข้อเสียของสี่ขอจะไปถามทุกคนได้เลย เด้ง เดี๋ยวไปถามพี่เติ้ลเจ้าของคันขาวเขามีวิทยาศาสตร์ของเขาอยู่
อ่า
ครับผม
นะ
นิตยสารอีกแล้ว
และอีกคันหนึ่งคันนึงที่เปลี่ยน
ต่อไป
คันนี้ที่ไม่เหมือนคนอื่น จะข่มไอ้สองคันข้างๆหน่อย เพราะมันยืนฟังอยู่ คือกันชน กันชนผมจะเท่กว่าชาวบ้านเขาหน่อย
ดูแล้วไม่ปกติ
อ่า
เรียกว่า
สเปคอาหรับ
ดูไบสไตล์
มันก็อาจจะไม่ใช่ดูไบก็ได้
อาหรับสไตล์เออว่างั้นไหน
อ่า จริงๆมันผิด มันผิด มันผิด มันผิดกฎหมาย มันไม่ใช่ผิดกฎหมาย มันผิดกติกาการแต่งรถอยู่นะ
ครับ
ชิ้นเนี้ยไม่ใช่ของมัน
เดิม
ชิ้นนี้คือ
ของเดิม
จริงๆ ชิ้นเนี้ย มันจะต้องเป็นอีกทรงหนึ่งเพื่อมารับกับกันชนนี้
อ่า
แต่ตอนสั่งของมาเนี่ย
ครับ
เขาส่งมาผิด
อ๋อ
เขาส่งมาเป็นตัวตัวตัวสำหรับนี่แหละ แต่มันเป็นตัวที่มีโป่ง
อ๋อ
พอเป็นตัวมีโป่งเนี่ยไอ้นี่มันจะกว้างกว่า
ครับ
ซึ่งจะต้องส่งกลับไป
มันก็จะ อ่า
เพื่อไปเอาตัวตัวช่วงไอ้ตัวแคบมาตรงรุ่นมาใส่
อ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความเซียน
ครับ
ก็เลยเอากันชนเดิมเฉือนแม่งเลย
อ๋อ ติดกูตัด
ซึ่งเฉือนบัสสิ่งที่เจอคือมันไม่พอดีเห็นป่ะรถบ้าอะไรซุ้มโช้คแม่งเป็นสาม step
เออจริงพี่
เออว่ะ
เห็นป่ะ
ปกติมันจะต้องเลย
มันต้องมันต้องพอดีโค้งหมดเลยมันต้องพอดีโค้งหมดเลยเห็นไหมแต่เนี่ยคือใช้นี้ชิ้นเดิม
มันต้องลงมานี่อันนี้อ่า ครับ
พอชิ้นเดิมเนี่ยไอ้โหนกนี่มันยาว
อ่า
พอไอ้โหนกนี้มันยาวถ้าเราตั้งกันชนเนี่ยให้มันเสมอ ไอ้โหนกเนี่ยมันจะยื่นออกมา
หลุบเข้าไปอีกอ่าอ่าอ่าก็เหมือนคนฟันยื่นฟันเหยิน
มันจะทุเรศ
อ่า
ก็เลยตั้งกันชนหน้าให้มันถอยเดินหน้าออกมาเพื่อมารับกับชิ้นนี้
ก็คือยอมเสียตรงนั้นมาได้ตรงนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวรอของใหม่มาก็จะกลับเข้าสู่ปกติแล้วยัดกันชนถอยหลังเข้าไป
ยัดโบ
ใช่ตอนนี้มันอาจจะดูตลกในหน้ามันยาวไง
ครับ
หน้ามันยาว
พี่พีผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งล้อ
เออล้อซิ่งแต่ยางบ้าน ยางเหมือนยางเก๋งอ่ะ
ไม่เล่นกระบะไม่เคยเล่นกระบะไง
อ่า
แล้วจัดทรงไม่เป็นยอมรับเลย
อ่า
จัดทรงไม่เป็นแล้วร่างปฏิฐานไปว่าจะทำรถคันนี้ให้มัน ให้มันไม่เหมือนการแต่งรถกระบะในบ้านเรา
อ๋อ
นึกภาพออกปะ
อ๋อไม่ใช่ยางเก๋งว่ายางกระบะว่ะ
มันคือยางกระบะติดรถ
อ่าดูแลวิสโอเค
มันคือยางกระบะติดรถเลย
ยางเดิม
ยางเดิมติดรถเลยแต่พอดีแม็กมีอยู่แล้วก็เลยเอาแม็กมาใส่กับยางเดิมเพื่อ
โทษทีโทษที แม็กอะไรครับ
อะไรนะ
แม็กยี่ห้อ
แอดแวน
โอนี้
โอนี้
อ่าฮะ
อ่าซึ่งซึ่งพยายามจะลองดูว่าทรงนี้มันไปได้กับรถไหมแต่เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนล้อไปอาจจะเปลี่ยนล้อไป
อันนี้ก็คือดูส่วนสูงดู fitment ดูอะไรก่อน
จะคืออยากดูภาพแล้วแต่รถกระบะไม่เป็นพี่พี
อ่า
ถ้ามันเป็นรถเก๋งเนี่ยภาพมันชัด
อ่า
มันมันหามันหา reference ใน
คือ
Google ได้เลย
มึงเล่นมาทั้งชีวิตแล้วไง
ใช่แต่เนี่ยมันหา reference ไม่ได้เว้ย
อ่า <laughs>
มันเพราะเมืองนอกมีอยู่มีอยู่แค่อย่างเดียวการแต่งว่ามีอยู่สองแนวคือหนึ่งคือเป็นออฟโรดสองคือเป็น on road
อ่า
แค่นั้น
ครับ
ทั้งโลกนี้ไม่มีใครเอากระบะมาแต่งซิ่งเหมือนบ้านเราไงบ้านเรารถซิ่งยางบางไงคือเอาทุกอย่างของรถเก๋งมาใส่
อ๋อ เออ ครับเออใช่ใช่ใช่
ซึ่งบรรทุกไม่ได้แหนบหลังชักออก
เตี้ยอย่างเดียวอ่ะ
อ่าถูกไหม
อ่าครับ
เรากำลังทำรถผิดประเภทอยู่แต่ผมก็ในเมื่อเราต้องทำแล้วก็ให้มันชัดเจนให้มัน
ครับ ให้มัน
หาทรงกับมันหน่อย
ให้มันถูกประเภทสวยงามใช้งานได้จริง
อ่า หาทรงกับมันหน่อยหาทรงกับมันหน่อยก็เป็นรถคันนี้ขึ้นมาครับ
โอเค ครับโอเค
มาดูคันต่อไปรถเดิมพี่ตั้นคุณตาคุณตาไปพี่ตั้นมานี่มา
เอาสัมภาษณ์เลย
ครับ
นักแข่ง Supra ของเรา อาร์ สามสิบ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คุณก็เขียนคอลัมน์เขาอยู่ดิ
เอ สามหนึ่ง
อ่าครับ
เอส เอ ยี่สิบสองมีอะไรวะ
เขาไม่ธรรมดาเขาทำรถเอง
เยอะเยอะเขาเยอะ
ซึ่งก็เป็นคนกลุ่มแรกๆในคณะผมที่ป้ายยา
อ่าฮะ
สี่ขอ มาให้ผมทันทีคันนี้รถพี่ตั้นซื้อมากี่ปีแล้ว
อ่า
คันนี้ซื้อมาสามปีกว่าแล้วครับ
เห็นไหมเห็นยังเขาก่อนผมผมยังไม่ถึงผ่อนงวดแรกเลยเขาสามปีกว่าแล้ว
อ่า
ครับผ่อนใกล้หมดแล้วฮะ
อ๋อ
ผ่อนใกล้หมดแล้ว
ครับผม
พี่พีค้างคำถามอยู่กับผมใช่ไหม
อ่า
ว่าทำไมวิ่งคุณก็ค้างใช่ไหม
ค้างค้าง
ค้างค้าง
ว่าทำไมมันมันไม่เจอบนถนนเลยมันมีขายในโชว์รูมหรือเปล่าโชว์รูมไปทำไมไปดูในโชว์รูมไม่มี
ผมก็ไม่เห็น
อ่าคือมันต้องสั่งครับ
นี่
น่
อ่าคือมันต้องสั่งไม่ใช่ว่าคุณมีตังค์แล้วไปซื้อได้นะคุณต้องรอแต่ถ้าคุณรอไม่ได้เขาก็ไม่ขายคุณเลยไงครับ
อ่า อ่า
อ๋อยิงยิง
เฮ้ยมันอย่างนี้จริงๆอย่างนี้จริงๆคือเดินไปในโชว์รูมเซลล์บางคนแม่งไม่รู้
เออ
อ่า
เออ
ว่าโตโยต้ามีด้วยเหรอวะ
ครับ เขาเขาที่เขารู้เขาก็ไม่ขายให้เพราะเขาไม่ได้ค่าคอม
ถูก
อืม
ครับ
แล้วแล้วแพงกว่าตัวห้าขอป่ะ
แพงกว่าพอพอสมควรครับ
นี่
อ่ะห้าขอเท่าไหร่
ห้าขอเอ่อสี่แสนต้นต้น
อืมแล้วไอ้นี่ป้ายแดงเราคุณซื้อมาเท่าไหร่
ห้าแสนแปดครับ
เดี๋ยวโอ้โหแพงกันเกือบ
อืม
โอ้
สองแสนนะ
ของแถมไม่มีหายเลยนะ
ครับ
ไม่มี
โนของไม่มีอะไรให้
คือจ่ายตังค์แล้วมึงขับรถออกไปเลย
อ่า
อ่าใช่ครับ
ถ้าซื้อห้าขอเนี่ยน้ำเย็นเสิร์ฟเลยนะ
อ่าฮะ
<laughs> ใช่
น้ำหวานขนมขบเคี้ยวเสิร์ฟตรงโต๊ะแล้วเซ็นสัญญาเลยแต่
สี่
อ่า
พอมาซื้อสี่ขอไม่มีน้ำ
ขอล่ะ
ไม่มี
ก็ไม่ให้คือเขาไม่ได้ทำมาเพื่อจำหน่ายอ่ะ
ใช่ครับคือใครอยากได้เขาถึงสั่งไม่ใช่ว่าคุณมีตังค์ไม่ได้ต้องสิบคันแล้วก็ถึงผลิตให้คุณหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ละ
อ๋อ
คัน
เอาไว้อ่าเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว อ่ะเข้าใจ
ครับ
คือสมมติว่าพี่เติ้ลไปสั่งคือคันที่หนึ่งของประเทศ
แล้วเข้าใจแล้ว อ่า
ครับ
อ่ะมึงคันที่สอง
ไอโก้มาคันที่สองมีออเดอร์สองคันละ
ครับ
อ่ะ
ครับ
คันสีเทาพี่เบิร์ตสาม
สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโตโยต้าประเทศไทยเห็นยอดแล้วสิบคัน
ครับ อ่า
ประกอบ
หยุดลายผลิต
ครับ
รถปกติก่อนแล้วเอาสิบคันนี้แทรกเข้าไป
เข้าไปขั้นอ่
อ่า
เป็
า
หมายหมายความว่าเราอาจจะต้องรอถึงแบบสองปีสามปีก็ได้ไหมไม่ถึง
นสิบคันออกมาขาย ไม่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 ถึงรอปีมึงเต็มที่
รอปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งไม่เกินนี้
ประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เกินปีนึงของพี่เต้นรอกี่เดือน
ก็ร่วมปีเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องรอให้ครบจำนวนเขาถึงเขาถึงจะผลิต
อ่า
ครับผม
ให้เราครับ
ใช่
อืม
อืม
มันต้องอยู่การลายผลิตมันเรื่องใหญ่นะ
ใช่
ครับ
พี่พีรู้ใช่ไหมเราเคยไปโรงงานผลิตรถมาแล้ว
ใช่ใช่มันต้องแซะ มัน
มันจะเป็นเครื่องจักรวนไปเขาวงกตอ่ะ
ใช่
แล้วคิดดูเขาผลิตล็อตนี้วันนี้เขาผลิตสี่ประตู double cab
ครับ
แล้วมึงไปหยุดทั้งสายพานการผลิตอ่ะ
แล้วเพื่อเอาไอ้นี่แทรก
เพื่อเอาไอ้นี่แทรกเข้าไปอ่ะ
เออ
ครับใช่ครับ
แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนคนประกอบอ่ะ
อ่า
สิบคนนั้นน่ะต้องเป็นคนที่ประกอบไอ้รถรุ่นนี้เป็นด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วแม่งต้องเปลี่ยน robot ไง
ใช่ต้องเปลี่ยนโปรแกรม
เออ
robot ว่าไอ้สิบคันนี้มันต้องประกอบให้ได้อ่า
อ่า
อ่า
ซึ่งแม่งมันเรื่องใหญ่อ่ะมัน
เปลี่ยน ใช่
ใช่ใช่ครับ
ถึงต้องรอจำนวนไง
เปลี่ยนลายผลิตไปเลยว่างั้นก็ต้องไปแทรกอ่าก็ต้องรอ
อ่า แต่วันนี้ที่พิเศษกว่านั้นคืออะไรวะ
อ่า
คันนี้แต่งเต็มนะ
ครับ
ครับครับครับ
เต็มตรงไหนอะเดิม
เออแล้วดูวันนี้
เดี๋ยว
อ่า
เดิมยังกระทะล้อดูเลย
อ่างงป่ะ
งง
อ่า
คันนี้มันเคยแต่งเหมือนคันนู้นเลย
ครับ
ครับ
ทำไมไม่เอารถแต่งมาวะพี่เติ้ลมึงมาทำ คนบ้าอะไรจนมาถ่ายรายการมึงกลับเป็นเดิมเพราะอะไร
เพราะว่า ทุกคนแต่งหมดแล้วแต่นี้เราอยากให้ผู้ชมชมว่ารถเดิมๆจากโรงงานมันเป็นยังไง
อ่า นี่
อ่า
ไม่รักเขาได้ยังไง
สุดยอด
รถแต่งแต่งแม่งหรือ
กลับมาเป็นรถเดิม
สามปีอ่ะ
อ่า
ก่อนจะประกอบวันนี้จะจะจะไม่มาแล้วนะ
ครับ
หาฝาครอบล้อไม่เจอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่รู้เก็บไว้ไหน
<laughs>
พอทุกคนได้มาแม่งร่อนทิ้งหมด
อ่าครับ
ใช่
นี่ไปหามาจนได้
อ่าถ้าหาไม่ได้ก็ต้องเบิกอ่ะ
อ่า
เนี่ยเดิมๆจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่า
เลยเอาไปดูภายในไหม
อ่า ครับ
รถผมมันจะมี multifunction ใช่ไหมรถพี่เติ้ลมันไม่มี เนี่ยคือ original เลยใช่ไหมพี่เติ้ล
ครับเดิมๆเลยครับ
เนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ อันนี้ก็ดำไม่มีอะไรเลยไม่มีปุ่มบ้าอะไรเลยนี่ก็ไม่มีลำโพง
อ่า
เห็นป่ะ แต่บอกเหมือนกันเท้าแขนกลางไม่เหมือนกันซึ่งห้าขอไม่มีเท้าแขนกลาง
อ่าไม่มีครับ
อ่าแต่สี่ขอมีมันจะประหลาดอ่ะ ห้าขอบางคันวิทยุไม่มีด้วยนะ
อ่าครับ
กระจกเป็นมือหมุนนี่มันเป็นไฟฟ้าเห็นไหม
คือ
นี่คือ standard เลย
ใช่คือผมมองว่าคนซื้อรถประเภทนี้เขารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่คนปกติไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนขนของไง
ไม่ใช่
เหมือนกับแบบคนที่มี activity outdoor
อืม
อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คนบ้าพูดง่าย
สิ่งที่คุณค้างกับที่อยากจะรู้ใช่ไหมวิทยาศาสตร์
อ่า ครับ
รถผมเด้ง
อยากรู้ อ่าฮะ
ถามพี่เติ้ลทำไมสี่ขอถึงเด้งเนี่ยคุณเล่าเหมือนเมื่อกี้ที่คุณเล่าดิ
ครับ สี่ขอที่ไม่เด้งเกิดจากว่าน้ำหนักรถนะครับรถจะช่วงมันสั้นขึ้นนะครับแล้วทีนี้น้ำหนักรถทั้งหมดอ่ะมันจะลงอยู่ที่กลางรถแทนที่ลงอยู่ท้ายรถ
อ่า
ครับ
เพราะตำแหน่งหูแหนบด้วยใช่ไหม
ตำแหน่งหุ่นในหุ่นเนี่ยมันเลื่อนมันเลื่อนมาจากหน้ารถทำให้รถอ่ะมันเด้งมันเด้งขึ้นครับ
แทนที่มันจะไปเด้งตรงนี้มันมันจะไปยุบตรงนี้มัน
อ่า
มามาเด้งแถวนี้
กลายเป็นมันเด้งตรงนี้
มันเด้งที่หัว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 รถเก๋งเนี่ยครับหัว
อ่า ครับ
อ่า
เก๋งเนี่ยครับ
เข้าใจยัง
เนี่ยฮะคือคือสิ่งที่ที่มันที่มันทำให้รถสี่ขอรุ่นนี้มันเด้งกว่าปกติ
ใช่
ครับ
อืม
อันนี้คือประสบการณ์ที่เติ้ลเซ็นรถแข่งมาจะ
ครับ
ใช่
รู้ทันที
ครับ
ใช่
เรื่องการ weight transfer
ใช่
อ่าใช่ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องจริงนะใครที่ซื้อสี่ขอมาเนี่ยทุกคนในเว็บไซต์ในโซเชียลก็จะพูดกันเลยว่าขับไม่ไหว
อ๋อ
อ่า
อืม
เด้ง
ใช่ครับเด้งครับ
เด้งแล้วคุณคิดดูสองคันนี้ปกติทั้งคู่ยังเด้งแล้วกูนี่เจ้าของเก่าเสริมแหนบ
อ่ะฮะ
อ่า
ดัดมั่วซั่วหมดเลย
เดี๋ยว คือถ้ามองตรงเนี้ยรถมึงตูดโด่งอ่ะ
อ่า
ใช่ผมเนี่ย
เนี่ย
แบะเติ้ลเขาบอกว่าแหนบบรรทุกรถผมเนี่ยมันไปนั่งยันอยู่
อ่า
ก็คือไปนั่งทับกันอยู่
เหมือนรถโชคยันน่ะรถผมอะวิ่งอะ
ก็ก็ตึ้ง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 
เออ
ใช่ครับ
อ่า
วิ่งไม่เอาถนนน่ะ
จะเด้งกว่าปกติ
ครับ
เพราะว่ามันยันกันอยู่ครับตอนนี้
คือค่อนข้างอันตรายนะแบบเนี้ย
อันตรายสิ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วมีวิธีแก้ไหมครับพี่
มีวิธีแก้ครับ
บอกไปเลยเหมือนที่เราคุยกัน
โดยที่เราใส่ ใส่หูใส่แหนบของตัวสี่ประตูรีโวเนี่ยครับใส่เข้าไปปุ๊บมันรีโวสี่ประตูเนี่ยต้องบอกตัวตัวตัวเตี้ย
ต้องตัวเตี้ยเลยนะ
คือมัน มันมีมันมีสาเหตุตรงที่ว่า มันผลิตมาเพื่อรถนั่งส่วนบุคคลไม่ได้ผลิตมาเพื่อเพื่อบรรทุก
อ่า
ทำให้แหนบเนี่ย มันอะนิ่มกว่ารถบรรทุก ครับก็คือเรามาย้ายใส่ปุ๊บทุกอย่างก็จะปกติ
ซอฟ
soft ลงครับ
อ่า
แต่จะนิ่มเท่ากับสี่ประตูเลยเป็นไปไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
อ่า
มันก็จะยังมีกลิ่นอายเด้งอยู่แต่มันก็จะ smooth มากขึ้น
อ่าที่มัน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 ไม่เท่าสี่ประตูเลยเพราะด้วยด้วยจากน้ำหนักรถมันไม่เท่ากัน
ครับ
อันนี้มันเบากว่าทำให้มันเด้งมากกว่าแต่ถามว่ามันก็ดีกว่าเดิมค่อนข้างพอที่จะสมควรเลยครับ
ดีกว่าเดิม
ได้อย่างเสียอย่างคุณเปลี่ยนแหนบคุณบรรทุกได้ไม่ถึงน้ำหนักตามที่เขาเคลมมาแล้ว
อ่า อ่าครับ
อ่าเพราะเราก็คงไม่ได้ไปบรรทุกแบบหลายๆตันละมั้ง
อ่าใช่ครับ
คนมีพวกนี้ผมไม่เคยเห็นใครบรรทุกเลย
ใช่ส่วนใหญ่ก็
ครับ
ขนจักรยานขนมอเตอร์ไซค์
แต่
ครับ
แม็กไลเนอร์ทุกคันสวยหมด
อ่า
ครับ
น้อยมากที่จะบรรทุกสวยทุกคัน
ถ้าบรรทุกก็คงซื้อห้าขออ่ะกูว่านะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ครับผม
โอเค
นี่คือเดิม
ครับ
ครับผม
นี่ขอบคุณครับพี่เต้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ครับ
มารอสามชั่วโมงสัมภาษณ์แค่นี้ล่ะคันต่อไปเจ้าของเชิญนะ คนกวนตีนแห่งชาติครับคันนี้คือคนที่จุดประกายผม ตั้งแต่รีโวออกป้ายแดงโฆษณาในโชว์รูมไอ้นี่นั่งรอรถเลย
อืม
ขับมาถึงผมน้ำลายไหลเลยอยากได้
อืม
รอกี่เดือนถึงจะได้รถมันเป็นเจ้าของ
แปดเดือนครับ
แปดเดือน
ต้องมีความอดทนขนาดไหนวะ
อันนี้คือคันแรกป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นคันแรกของประเทศไทย
ครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
แต่ก็
กลุ่มแรกๆอ่ะ
เป็นกลุ่มแรกๆของรถซิ่ง
คนแรกๆคนแรกๆแล้วกัน
อ่า
อ่ากลุ่มแรกๆกลุ่มแรกๆคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะสี่ขอทั้งชีวิตนะ
คนแรกๆ ครับ
ครับ
ม้ากระโดด ฮีโร่ บิ๊กเอ็ม
พจอเอ็ม
ไอ้ช้างเหยียบ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สองศูนย์
ศูนย์
เจ็ดสอง
เขามีสี่ขอเขาคือเขาคือสี่ขอตลอดชีวิตแต่คนไม่รู้จักเขาเพราะเขาเล่นอยู่คนเดียว
โอ้โห ครับ อ๋อ
เขาเหมือนคนบ้า
ไม่คุยกับใคร
ถาม
วิ่งอยู่เลย
ถามหน่อยว่าชอบอะไรในสี่ขอครับ
เออ
เลี้ยวง่ายครับกลับรถง่าย
ไอ้ไอ้นี่เรื่องจริง
ครับ
กลับรถง่าย
ผมซื้อวันแรกไอ้นี่ผมโทรปรึกษาเนี่ยไอ้โก้มึงลองยูเทิร์นเลยมึงไม่ต้องเผื่อนะเว้ยมึงเผื่ออยู่ใช่ไหมเออใช่กูคงไม่พ้นเผื่อทำเหี้ยอะไรแม่งยาวเท่ารถเก๋งเลย
อ่า
อ่า
กลับรถง่าย
จอด
ติดใจแค่นี้นะครับ
ถอยถอยเข้าทรงเข้าซองง่าย
รถเก๋งเลยไม่ต้องเผื่อไม่
อ่า
จอด
ต้องเผื่ออะไรเลย
จอดห้างไม่ต้องกลัว
ครับ
สบาย
ถ้าห้าขอเดี๋ยวตูดโผล่เดี๋ยวปีนเดี๋ยวอะไร
ทีเดียวเข้าได้เลย อ่า นี่อ่ะนี่เขาที่ตัวจริงสี่ขอเลยนะ
นะครับ อ่า
สไตล์เขาก็จะแตกต่าง เขานี่วันนี้ใส่ใส่ floppy disk แปลงภาษาไทยมานะ
ครับ
เพราะว่าธรรมดาเขาจะพูดภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเขาแต่งแนวยุ่น
คนนี้ชื่อว่า
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้คิดว่านี่รถสีเทาเฮ้ยลืมบอกไป
อ่า
สี่ขอในในตำรับตำราโตโต
สามสี
มีแค่สามสีนี้นะ
พวกเรามีครบ
ครับ
อ๋อ
เทาขาวเทาเรามีครบสามสีเลย
อ๋อ มีแค่นี้
ในมีแค่นี้สีมีแค่นี้จริงๆมันเป็นความบังเอิญปะวะ
อืมแต่ยัง
บังเอิญ
เออ
เอาไม่บังเอิญแหละ
ไอสองคันนี้เขาต่างอยู่แล้วแล้วกูซื้อมาเขาต่างไปอีกก็กลายเป็นสามสีแคตตาล็อกมีแค่นี้มีสามสี
แต่เราทำให้เราเหมือนตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจคันนี้ทำอะไรบ้างพี่เบิร์ต
เปลี่ยนล้อเอ้ยเป็นยางอย่างเดียว
ล้อเดิม
ล้อเดิม
ล้อเดิมกระทะเดิมนะครับแล้วก็
ล้อโรงงานถอดฝาครอบออกถอดฝาตบออก
จะ
ทำไมต้องถอดล่ะครับ
ไม่ซิ่ง
ไม่ล้อฝาตบไม่ซิ่ง
ล้อผมไม่ซิ่ง
เขาเป็นสายออฟโรดไงเขาเป็นสายไม่ใช่ออฟโรดเขาเป็นสายเขาเรียก
อ๋อ
on road on road
ออนร้อน
on road เขาต้องแบบ
ล้อเหล็ก
ล้อ
ก็
ไอ้แบบคล้ายๆล็อกคอลเลอร์อะไรพวกนั้นอ่า
ดำๆอ่า
all terrain นะครับง่ายๆ
ครับผม
บนท้องถนนได้ลุยได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะไงเราก็ลุยจ๋าไม่ได้อยู่แล้วรถขับสอง
อ่า
อ่า
ครับก็ยกขึ้นมาสองนิ้วเพื่อให้ใส่ยางได้
เอาแบบ ครับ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 
เพลงโคตรมันเลยไอสัตว์นะ
แค่นั้นต้องต้องเต้นด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
เพลงโคตรมันเลยตั้งนานไม่เปิดตอนตอนอยู่สัมภาษณ์รถกูก็เจาะเฮียอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้แม่งเปิดเพลงแล้ว
อ่า
คันนี้สีเทาล้อล็อกคอลเลอร์ยกสูงไหม
ครับ
ยกสองนิ้ว
ยกดี body ขึ้นไปสองนิ้ว ของผมไม่ยกหลังเสริมแหนบของพี่เติ้ลเดิมโรงงาน
ครับ
คันนี้ยกขึ้นไปสองนิ้ว
อันนี้เป็นชุดยก
ใส่
เปลี่ยนโช้คหน้ายาวสองนิ้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างหลังแหนบแอค
คืออะไรวะแหนบแอค
ขึ้นมา
เออ
เป็นก็หลักๆก็เหมือนแหนบบรรทุกอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยอ่าดัน
แบบเสริม
ปรับ ชุด ชุดแหนบบนให้มัน
ครับ แอนขึ้น
แอนขึ้นคล้ายๆถ้าเอาง่ายๆก็เหมือนดัดแหนบ ให้ขึ้นไปแค่นั้นแหละครับ
อืม
แล้วเด้งไหมอย่างผมเด้งมากอย่างพี่เติ้ลนี่เขาโรงงานเด้งนิดๆของคุณอ่ะ
กลางกลาง
กลางกลาง
อันนี้ก็ฮะมีสาม
กลางกลาง
step อีกเหรอเนี่ย step นิ่ม step กลาง step เหี้ย
เด้ง
บรรทุกสักนิดนึงเนี่ยเหมือนเซวีเลย
พลิ้วเลย อ๋
ครับ
อ่า
อืม
ได้เยอะ
อ นี่เขาแต่งมีบางคงบางโคนทีดงทีดีนะเขาใส่ลึกนะดูภายในไหม
ภายในภายใน มา
คันนี้คันนี้ก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ เบาะนี้เลอะอะไรฮะคุณเลอะอะไรฮะตรงนี้คุณ
ไอ้น่าจะรู้กัน
<laughs> ผมอะไรเขาเป็นไม้เห็นไหมเห็นไหมเขายังกับคัมรี่เห็นไหม ครึ่งบนก็เป็นไม้
อันนี้พวงมาลัยของ
Fortuner
ใช่
อืม
Twitter Fortuner แค่นั้น
ทวิตเตอร์วาจูเนอร์เหมือนผมพวงมาลัยเขาเท่กว่า
เฮ้ยมี paddle shift ด้วยว่ะ
อ่ะมีดิ
อ่า
ใช้ได้ด้วยนะ
ไม่ได้ cruise control ใช้ได้ใช้
ได้ได้
เพราะ
cruise control ได้
นี่มี cruise control ตรงนี้
ครับ
แต่ว่า paddle shift ใช้ไม่ได้
อันนี้เหนือกว่า นี่
ครับอืมเพราะยังเป็นเกียร์ manual
ใช่ครับ
ถ้าอนาคตใส่เกียร์ออโต้ได้ก็แจ๋ว
ได้
ต่อสายไฟได้เลย
อ๋อ
อ่า
เยี่ยมเลย
ใช่ไหมครับ อันนี้
cruise control ใช้ได้
เอ่ออันนี้ตัดตัดกาวร้อนไงธรรมดาพวงมาลัยฟอร์จูเนอร์หนังแท้
ครับ
อันนี้หนังเทียม
ใส่กาว
แล้วก็ตัดตรงนี้มาเอาของไม้มาใส่แล้วก็ใช้กาวร้อนเชื่อมไว้
โหเนียนนะเนี่ย
เนี่ยจับแรงๆไม่ได้นะหักติดมือ
เหมือนนะ
อ้าวเหมือนปะ
เหมือนเลยมึงเนี่ยเหมือนรู้
เออแต่เขาก็สวยไหม มันมีเสน่ห์ มันมีเสน่ห์
ใช้งานครับรถใช้งาน
มันมีเสน่ห์เห็นไหมเขาก็มี ผมว่ามันสวยอะพอมันยกสูงก็มันสวยอะ
นะดูแล้วมันเด่นอ่ะ
เห็นไหมพอมันยกสูงก็มันสวย
แล้วก็ใช้งานได้ใช้งานได้จริง
ใช่ใช่ใช้งานได้จริงไปไหนก็ได้แล้วเขานี่เขา ทำเกี่ยวกับรถแข่งด้วยพี่เบิร์ดเขาทำเกี่ยวกับทีมแข่ง
ครับ อืม
เขาก็ขนของขนของ
เห็นมีและไอ้นี่จักรยานด้วย
จักรยานเขาก็ปั่นจักรยานด้วยใช่
ครับผมอ๋อดีเลย
ปั่นสามที
ครับ
แล้วนี้จอดขึ้นผนังหมดละ
อ่าโชว์โชว์งานโชว์
เออใช่ เวลาปั่นจักรยานคนอื่นเขากินน้ำเปล่าอันนี้ก็ใส่เบียร์ไปด้วย กินไปก็เบียร์ไปล่าสุดไปไปไปสนามม่วงมา
ปั่นทำไมนะหน้าแดงไหม
เออ
อ่า
ลงคลองไปเลย
ทำไมอ่ะเมา
เมา ไอ้เหี้ยเหนื่อยก็จิบไปแล้วนึกว่าน้ำเปล่า
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยลงไปแอะแอะแอะเลยห้าแสนเท่าไหร่นะคุณซื้อ
<laughs> ครับ
ห้าแสนสอง
โอ้
ลดแล้ว
นู่นห้าแสนแปดนี่จริงก็เท่ากันแต่ได้ส่วนลดแล้วก็ส่วนลดมาทำนู่นทำนี่อะไรของเขาไปแต่ของผมที่ซื้อมาถูกมันมือสอง
ครับ อ๋อ เท่าไหร่
สี่แสน
อืม
ถูกกว่าเขาแสนกว่าบาท
แล้วตอนนี้ถ้าจะเอายังสั่งได้ไหมพี่
ไม่ได้แล้วมึง
เหมือนจะได้นะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ผมว่าหลังไอ้คลิปนี้ออกอะ
ลองสั่ง
มันต้องได้แล้วอ่ะ
โตโยต้าโตโยต้าปวดหัวแน่ต้องมีคนแบบ
ไม่ประเด็นคือตอนนี้ตัวใหม่มันจะออกไง
อืม
เรื่องของเรื่องคือรีโวมันจะออกตัวเขาเรียก
อ๋อ
minor change ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันจะ minor change ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะหยุดหรือเปล่าไง
ครับ
แต่ก็อาจจะซื้อได้แหละ
จะเอาก็ขายอ่ะ ต้องลองเช็คข่าวดู
แต่บางศูนย์นะผมเคยถามบางศูนย์เขาไม่ขาย
อ่า
บางทีเซลล์เขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไป
เขาไม่มี
เหรอฮะอ๋อ
ว่าอ่ะมันมีรถพวกนี้ขายด้วยเหรออะไรเงี้ยแม้กระทั่งเซลล์อะไรเงี้ย
อ่ะคุณซื้อศูนย์ไหนคุณซื้อศูนย์ไหนบอกเลยเผื่อไปได้ไปศูนย์เนี่ยคุณซื้อศูนย์ไหน
เอกนิมิตครับ
เอกนิมิตตรงไหน
กาญจนา
อ่าไปกาญจนาเอก
เซลล์ลาออกไปแล้วครับ
เอกนิมิต ได้ดูคลิปค่าสปอนเซอร์มาด้วยเอามาจ่ายเรา
ค่านะครับก็สนับสนุนรายการ
เรียบร้อย
สามคันเอามาจ่ายพวกกูสามคันด้วยโปรโมทให้ไม่ได้หาเลยเลย
นิดนึงนะครับ ครับ
โตโยต้าเอกนิมิต
อ่าหวานเจี๊ยบเลยสัตว์อ่าอ่าสามคันขอบคุณ
อ่า ครับ
เดี๋ยวกำลังจะเข้าเช็คเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับ
ขอเช็คฟรีได้ไหมครับเอกนิมิต
อ่า
เอา
อ่าบอกฝากถึงเอกนิมิตด้วยไอ้สัตว์แม่โฆษณากูโฆษณาใหญ่ขอบคุณเบิร์ดครับขอบคุณนะขอบคุณครับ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 
ครับผม นี่ลูกค้ารายใหญ่เลยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเควันนี้ครับสาระเร็วครับ
ครับผม
จัดเต็มนะครับสี่ขอ
สาม นัดบ่ายสอง
ได้ถ่ายกี่โมงเนี่ย
ถ่ายกูสี่โมงครึ่ง
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณโก้เร็วอย่างเงาด้วยนะครับที่
ครับเนี่ยไปตามมาสามคันให้
ครับผมขอบคุณครับ
โทรมาได้ไงวะอยากได้รถแม่งโทรวันเดียวต้องไปตามให้
ใช่ กูรู้มึงทำได้ โก้เลวยันเงาทำได้ทุกอย่าง
บางอย่างกูก็ทำไม่ได้หรอกจบแล้วรายการจบแล้วใช่ไหม
นะ จบแล้วจบแล้ว
สวัสดีผู้ชมครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับพี่พีก่อน
สวัสดีครับ ครับผม
เฮ้ยแต่อย่าลืมฝากไว้หน่อยนะครับต่อไปนี้สาระเลวเราจะมีคำถามขึ้นในโซเชียล
อ่า
ก่อนจะถ่ายทำ
ครับ
ท่านก็อยากจะรู้อะไรท่านถามขอให้เกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับที่เราตั้งเพราะล่าสุดที่ตั้งเรื่องสี่ขอพวกมึงถามเรื่องเฮียอะไรกันก็ไม่รู้ถามเรื่องล้อสกายไลน์แล้ว
ครับ ใช่ ล้อมาล้อสกายไลน์แต่ว่าถามว่าโอเคก็ถามได้แต่ว่า
เข้าใจเดี๋ยวตอบให้ถ้ามันไม่เกี่ยวเราตอบให้แต่ถ้าขอให้มันเกี่ยวกับคอนเทนต์
อ่า
อ่า
อ่าครั้งหน้าอาจจะเป็นเรื่อง
อ่า
Lamborghini พวกมึงก็ถามว่าไปขุดหลุมมิสเตอร์ Lamborghini ขึ้นมาได้ไหม
ครับ
อะไรกันเราก็บอกว่าเออเราจะไปทำมาให้
อ่า
ขอฝากอ่างได้ไหมถ้าอยากถามเรื่องอื่นอ่ะเดี๋ยวมีรายการใหม่
โอเค
คิว แอนด์ เอ ของของพี่พี
ใช่เป็นรายการสามสิบวินาที
ครับ พอแล้วครับจบ
ตอบแบบเร็วๆจบรายการเลย
ครับผม
เออ
มาไวเค็มไวนะครับขอบคุณครับ
มีมีคิว แอนด์ เอ ครับสวัสดีครับมึงอยากจบรายการมากเหมือนมึงอยากกลับบ้านนะกูดูทรง
เออ
หัวใจของการขับเคลื่อนคือพลังงาน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ คือขุมพลังที่จะพาคุณทะยานเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าในสนามแข่งและท้องถนน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ พลังสู่ชัยชนะ